วันนี้เราอยู่ใน map The Tower อวตารออกจะสวย ทำไมเข้าไปในเกมเป็นอย่างนั้น มาถึงก็วิ่ง ด่านนี้ค่อนข้างง่าย โอกาสตายค่อนข้างยาก ไม่ยากแล้ว โอ้ โอ้ย ทำไม sniper มันดุจังวะ ได้อยู่ ได้อยู่ ครับ เราได้ครึ่งทางแล้วครับ ยังยิงได้อีกเหรอ เก็บกล่อง เราจะเก็บสโมกไว้ใช้จุดสุดท้าย โอ้ อย่ายิงกู อ๋อ อ๋อ ระดับไหนแล้ว มาตอนนี้ก็ easy win win ทีมผู้รอดชีวิต จงมีชีวิตไปถึงเส้นชัย โล่งมาก แต่เราไม่มีทางโดนคนแรกอยู่แล้ว โอ้โห ปืนอะไรวะ เสียงดุดันแท้ เอาเลยใครอยากไปไปก่อน มีคนเปิดแล้วมีคนตาม อุ้ย ตอนไหนเลยวะ ดุแท้ อุ๊ มืด โอ้โห ด่านเดิม ใช่ไหม ใช่ไหมไม่รู้ ผมอยู่ในเกมที่3เกมนี้เราต้องเข้าเส้นชัยนี่แอบหลังเพื่อนดีที่สุด เพื่อนตายก่อนเราตายที่หลัง อุ้ย อ๋อเขาอยู่ไหนวะ อ๋อโอเค สโมกอุ้ย มีหน้าสั่นนะ อ๋อไม่นะหัวทิ่มไปแล้วเพื่อนเหรอ หมอบ มีคนเปิดแล้วมีคนตาม เดี๋ยว อีกแล้ว เอาฮะเริ่มใหม่ ในเกมที่4ประตูบานเดิม หวังว่าครั้งนี้ตัวตามจะไม่ตามนะตายกลางคืนด้วย โอ้มีหลุมหลบภัยมีหลุมหลบภัย แปลกๆมาดูคนแรก จะเอ๋ อยู่ขอบแมปนะฮะ ไม่ดีละ นี่วิ่งตามเพื่อน อยู่หลังเพื่อนเราจะไม่ตาย โอเคฮะเราจะอยู่หลังเสื้อน้ำเงินเออ เป็นข้าพเจ้าอีกแล้ว ผู้รอดชีวิต กับประตูบานเดิม หวังว่าจะไม่กลายเป็นศพเหมือนเดิม เปิดสโมกนำไปก่อน โอ้โห โอ้โห พี่ชาย เจอ sniper ก็รุนแรงไปพี่ชาย วิ่งซิกแซกฮะวิ่งซิกแซก มีกล่อง airdrop ข้างหน้า โอ้ย อ๋อ แอบ จะรอให้คนไปข้างหน้าเยอะๆก่อนเราจะเอาไปคนสุดท้าย เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องโดน เก็บแบบที่ผ่านๆมา ใช่ไหม นอนนะนอน เพื่อนข้างหน้าเราใจดีมาก แอบร่มเงา ไม่มีใครเห็น ไม่ดีอ่ะมันชิดกำแพงเกินไป โอ้ย airdrop แล้วไอเราก็หิวซะด้วยไง เฮ้ย เราต้องไม่เอา เราต้องไม่เอา ไม่เอาเด็ดขาด สักหน่อยก็ได้ ตอนนี้เรารอดไปได้6กล่อง ท่องไว้6กล่อง <coughs> บินโอ้โหเพื่อน โอ้โหกระสุน ฉากที่คุ้นเคย ประตูบานเดิมที่คุ้นเคย เราต้องวอร์มฮะ วิ่งซิกแซก เพื่อที่เราจะได้ไม่ ตายไวโอ้มีแฟตมีแฟตเพื่อนเรามีแฟต มี smoke อาศัย smoke เพื่อนฮะ ตอนนี้ยังไปได้สบายสบาย โอ้ ไงเป็นข้าพเจ้าล่ะ หมดชีวิต โอ้โห ต่อหน้าเลยเพื่อนเรา ไม่โดนหรอกไอ้หนู หออยู่ไหนวะ โอเคหออยู่ฝั่งนู้น จุดนี้น่าจะไม่เห็น มาสโมก ยิ่งวิ่งไกลมันยิ่งย้อย เราจะรอดและปลอดภัย ตามเราต้องวิ่งไปที่ไหน อย่าทำ เราต้องวิ่งไปไหน เพื่อน โอ้ยนี่ก็ยิงจัง เราแอบฮะ รู้สึกแปลกๆมันจะไม่พ้น ตรงนี้มีเนิน โอ้ย วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว โอ้ ขอโทษฮะมันต้องไปทางไหนเนี่ย ตามเพื่อนไปแล้วกัน เพื่อนที่หนึ่งเราเจ๋งอยู่แล้ว ดูจากการวิ่งแล้วน่าจะช่ำชองมาก ในห้องนี้มันไม่เหลือใครแล้วหรือไง เอานี่ไง จุดปลอดภัย ผ่านไปแล้วเราก็ได้เป็น ผู้รอดชีวิต สุดยอด ถ้าเราได้เป็นผู้รอดชีวิตเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ด้วยการเป็นผู้รอดชีวิต หลอกว่าจะกระโดดลงหลุม มันจะวิ่งนำอะ หลอกว่าจะกระโดดลงหลุมลงหลุมจริง อ๋อสโมก โอ้โหสโมกทำไม เข้าหลุม อือหือ อื่นมีนะ โอ้ยอย่าทำร้ายกันเลยขอร้องล่ะ ขาหัก ถ้าใช้กูไปใช้เลยสภาพนี้เนี่ยนะ อ๋อ ถึงไม่มีขาละ บานเดิมๆ มุมเดิมๆ มาตาสุดท้ายแล้ว เราต้องชนะ ถ้าผมตายคลิปนี้จะจบ แล้วผมไม่ตายง่ายๆ Smoke กระโดด ตอนนี้ sniper เริ่มสนใจคนอื่นไม่สนใจเราละ เราก็ต้องวิ่ง เออ